สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็พี่โอนิติเทพ พี่แอคโก้บ่นบ้าภาษาหนัง
แอดโก้บนบ้าภาษาหนังนะครับ
ก็วันนี้เราก็ทำคลิปร่วมกันอีก คลิปนี้ที่เมเจอร์สุขุมวิทขอบคุณสถานที่เมเจอร์สุขุมวิทนะครับ หนังที่จะคุยกันสัปดาห์นี้เป็นหนังอินเดียจากค่าย BollywoodBangkok เรื่อง
เซตาน
มันออกเสียงสองพี่โอฟังพระเอกออกเสียงเชตาน
เซตานเซตานเชตานอะไรประมาณเนี้ย
แต่ในเพลงออกเสียงเซตาน
อ่าใช่ใช่
เพลงออกเสียงเซตานก็คือปีศาจ
ซึ่งความหมายมันความหมาย
devil นั่นเอง
ใช่ใช่ มันในมันเหมือนกับความหมายของซาตานนั่นแหละแต่ว่าเขาออกเสียงเป็นเซตานความหมายก็คือ devil ก็คือปีศาจ
ครับ ครับ ปีศาจ ตัวสะกดที่เห็นในชื่อเรื่องก็ SHAITAAN
อืมแต่ความหมาย
ถ้าตั้งชื่อภาษาอังกฤษจริงๆก็ SATAN เฉยๆก็ได้เนาะ
ใช่แต่ความหมายคือความหมายเดียวกันก็คือเพราะเขาแปลมาในซับเลยว่า
ครับ ครับ
devil devil ทำตรงตัวมันเลย
มันเป็นหนังประเภทสยองขวัญระทึกขวัญแต่ว่า เท่าที่ดูนะมันรู้สึกว่าถึงจะมีเวทมนต์ไสยศาสตร์มนต์ดำมาเกี่ยวข้องแต่พี่โอก็คิดว่ามันไม่ใช่ผี
อือฮึ
นะครับ
ทำให้นึกในช่วงแรกๆว่าเนี่ยคือซาตานตัวเองมีอำนาจนะแต่ถ้าดูแบบละเอียดจับให้ละเอียดจริงๆอ่ะมันมีบางฉากที่มันก็บอกอยู่ในนั้นเหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่
มันเป็นอะไรนะ psychological horror <laughs> แต่ว่าศัพท์เราอ่าน
<laughs>
IMDb มาไงเดี๋ยวนี้เขามีศัพท์แสงประหลาดๆเยอะนะครับแต่คะแนนดีมากเลยพี่โก้คะแนนได้ถึง
อะไรประมาณนั้นนะฮะ อืม เจ็ดจุด
7ตอนนี้เท่าก่อนที่เมื่อกี้นี้ก่อนอัดนะดู 7.7 ละคือไม่อันนี้ไม่ใช่นักวิจารณ์นะเป็นคนดู
อืม
ทั่วไปแล้วพี่โอว่าคนดูทั่วไปเนี่ยเขาชอบกันมากอย่างคนดูในโรงของเราก็เหมือนกัน มีคนเต็มโรงฉายแค่รอบ 3 ทุ่มครึ่ง
รอบที่เราดูคนก็เต็มโรงอีกนะฮะ
เต็มโรงถึงแถวหน้าเลยนี่เราโชคดีนะเราได้ดูที่เจ้าที่นะครับ
<laughs> เรียกที่เจ้าที่
ต้องขอขอบคุณทางเมเจอร์สุขุมวิทและ BollywoodBangkok ด้วย
ครับ
ที่จัดที่ให้ดูนะครับต้องขอบคุณเจ้าที่ด้วย
มาว่ากันเนื้อเรื่องแล้วกันนะนะเป็นเรื่องเหมือนกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่อยากจะออกไปเที่ยวไปพักผ่อนในบ้านเหมือนกับบ้านพัก
ถ้า ครับ ครับอันนี้
แต่ดันเจอชายลึกลับ
ใช่
อืม
ก็พี่โอจะแทรกนิดนึงคือพอพี่โก้บอกว่ามันเป็นหนังครอบครัวมีเป็นเรื่องของครอบครัวก็เลยอยากบอกว่าไอ้ความเป็นหนังครอบครัวเนี้ยพระเอกคนนี้สุดยอด
อ้อผู้หญิงคนนี้เคยปกป้องครอบครัวอย่างสุดชีวิตมาแล้วในหนังที่ผมโคตรชอบเลย <laughs> ใช่ฮะ
เอก ดริเชียมนั่นเองสองภาคเลย
แนะนำได้เลยว่าใครที่ยังไม่เคยเปิดโลกอินเดียผมเคยรีวิวในเพจเหมือนกันแนะนำไปร้อยทั้งร้อยใครดูแล้วก็บอกชอบทุกคนเลยเป็นหนังที่ลุ้นระทึกเกี่ยวกับการปกป้องครอบครัวคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันแต่นั้นไม่ใช่หนัง
ครับ ครับ
ไม่ใช่หนังผีหรือหนังไสยศาสตร์เลยนะเป็นหนังการต่อสู้
ห นังระทึกขวัญสืบสวน
สืบสวนสอบสวนเลยต้องต่อสู้กับอำนาจ
ฮะ
เขาเรียกอะไรอำนาจ
อาชญากรรม
อาชญากรรมต่อสู้กับอำนาจที่เหนือกว่าตัวเองอำนาจตำรวจอำนาจอะไรสนุกสนุก
ครับ สนุกมาก ถ้าติดใจพระเอกคนนี้นะดูได้เลยแล้วถ้าชอบความรักครอบครัวของเขามาดูเรื่องนี้ก็ไม่ผิดหวังเขารักครอบครัวเขาสู้เพื่อครอบครัวจริงๆนะครับพระเอกในตัวสะกดภาษาไทยในเว็บเมเจอร์ก็เขียนชื่อว่า
ใช่ใช่
AJ เทวกัน
อืมเขาเคยโผล่แวบๆในอาร์ด้วย
นะครับก็ดี ใช่
เล่นเล่นเป็นพ่อใครก็ได้
อีกเรื่องก็โพลาได้ดูไหมโพลาใน Netflix ก็มี
อืมยังไม่ได้ดูแล้วก็มีหลายเรื่องเขาเป็นพระเอกดัง
นะครับ เอา
พอสมควร
ว่าถ้าคุณผู้ชมยังไม่มาดูเรื่องนี้ที่เราคุยกันในโรงภาพยนตร์เนี่ยดู 2-3 เรื่องนี้ก่อนแล้วจะชอบแล้วจะมาดูเลย
ใช่ใช่
เรื่องนี้ใช้ M Pass ไม่ได้นะครับราคา 280
<laughs> เป็นหนังอินเดียแบบอินเดียแท้ๆเออเป็นหนังอินเดียที่ไม่ยาวแต่ก็ยังสามีพักครึ่งให้
ยาวไม่ยาว แต่ยังแบ่งครึ่งนะ เรื่องที่แล้วที่พี่โอมาดูไม่พักนะแต่เรื่องนี้พัก
<laughs> มีความยาวแค่สอง อืม 2 ชั่วโมง10 นาทีเรื่องนี้
โดยประมาณครับ
อืม
ก็เราดูรอบ 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยตอนนี้เราหนังจบเลยเที่ยงคืน ครับก็ข้ามมาอีกวันหนึ่งแล้วความสนุกเป็นยังไงพี่โก้
อืม เอาส่วนตัวผมเหรอฮะเขาสร้างบรรยากาศได้ดี ในเรื่องของบรรยากาศนะในเรื่องของบรรยากาศเนี่ยสร้างได้ดีเลยทำออกมาได้ดีนักแสดงก็ทำถึงทำอะไรเพียงแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่มันดูแล้วมันขัดขัด
ก่อนสยองขวัญ ระทึกขวัญ นักแสดงเนี่ยนอกจากพระเอกแล้ว
ตัวแม่
คุณตัวโกงชื่ออะไรนะเมธาวันหรืออะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับ
ตัวโกงตัวโกงก็ดูดารา ก็ดาราดังนะคุณหน้าคุณตา
ดังคุณหน้าแต่เราก็จำอะไรมากไม่ได้หรอกอ๋อต้องเสริมต้อง พูดถึงผู้กำกับด้วยผู้กำกับนี้เมื่อ2ปีที่แล้วพี่โอดูเรื่อง Goodbye อมิตาปัจจันนีน่าคุปตา
อืม
ดีมากเป็นหนังดราม่า หนังชีวิตครอบครัวอบอุ่นเป็นเรื่องของคนแก่ที่กำลังจะจากไปแล้วทุกคนทำเพื่อให้จากไปอย่างมีความสุขอะครับดราม่าดีๆมากไม่น่าเชื่อว่า
อืม หาดูได้จากที่ไหนอะตอนนี้มีไหม Netflix
น่าจะมีนะน่าจะมีเพราะว่า
ยังอยู่ได้เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน
ค่ายนี้เขาเหมือนจะเป็น streaming partner
เพราะดูอย่างที่บอกภาพรวมได้อยู่การสร้างบรรยากาศให้ดูน่ากลัวได้อยู่
ก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำเรื่องนั้นแล้วมาทำเรื่องนี้ได้อะ
<laughs> นักแสดงก็ได้อยู่เพียงแต่ว่าด้วยตัวบทเนี่ยบางทีมันรู้สึกขัดขัดนิดนิดอ่ะ
ครับ เราก็ไม่รู้ว่าตัวพระเอก ตัวผู้กำกับเขียนเองหรือเปล่านะแต่ว่าตัวพระเอกเราอ่ะเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยแหละ
อืม อ๋อ <laughs> มันแต่ถามว่าองค์รวมมันน่ะสนุกแหละ
<laughs> ครับ
มีความสุขกับหนังได้ในอารมณ์ที่แบบคุณอยากจะลุ้นระทึกเอาใจช่วยว่าเออจะรอดไม่รอดจะเอาช่วยเพราะดูแล้วเหมือนครึ่งเรื่องแรกเนี่ยดูแล้วรู้สึกเลยแล้วจะเอาชนะยังไงจะสู้ยังไงจะอะไรยังไง
ความเป็นคนแบบว่า มันเหมือน คนไม่สามารถสู้ซาตานได้อยู่แล้วถ้าเป็นซาตานจริงนะแต่อันนี้คุณผู้ชมต้องมาดูเองเรา
ใช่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 
spoil ไม่มากหรอกเราถือตัวเราเองความรู้สึกของเราเนี่ยเราก็มีเหตุผลให้กับ ตัวละครเรื่องนี้
อืม
ว่ามันอาจจะสมมุติว่าตัวมันเองเป็นซาตานก็ได้
คิดไปเอง
คิดไปเองคือจริงๆแล้วมันก็มีอำนาจอะไรไม่ถึงแต่ว่าเหมือนไอ้เรื่องเนี้ย เรื่องนี้มันก็แค่ผีหมีกระจอกกระจอก
อืมอ๋อออกยังไม่ได้ดูเลยอารมณ์ประมาณ
นะแต่เขาตั้งชื่อตุ๊กตาซาตานถ้าเป็นซาตานจริงๆอำนาจต้องเท่าก๊อตเลยนะ ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จริงๆมันมีหนังที่เกี่ยวกับซาตานดีๆอยู่เรื่องหนึ่งนะตอนที่เปิดเรื่องมาผมนึกเลยคำว่าดี Devil นี่แหละที่ติดอยู่ในลิฟต์อะ
อืม
ที่ติดอยู่ในลิฟต์แล้วกลายว่ามันมีคนคนหนึ่งอะที่เป็นซาตานที่หลอกปั่นหัวกันให้แบบหนานเลย
อ่าคุณไอ
หนังที่เอ็มไนท์ชามาลานเป็นคนเขียนบทให้ สนุกอยู่นะเรื่องนั้น Devil คำว่า
ครับ
Devil นี่ขึ้นมาเออซาตานมันต้องปั่นหัวได้ขนาดนั้น
เพราะไอ้ซาตานในหนังอินเดียเรื่องนี้นะครับมันแค่ใช้คำสั่งใช้ยาสั่ง ใครที่โดนยาสั่งของมันเนี่ยมันสั่งให้ทำอะไรก็ต้องทำตามคือ
ถ้าพูดถึงยาสั่งนะช่วงแรกอ่ะผมนึกเลยหนังเรื่องนี้เป็นของแขกของแท้เลย
โอ้โหเยี่ยม ของพี่โก้นึกถึงของแขก
<laughs> ใช้คำว่าของ ใช้ของแขกเพราะว่าเป็นการที่คนเราอยู่ๆเที่ยวไปกินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ของแขกคือเน้นเรื่องนี้เลย
มันเป็นคำสั่งคำสอนของเรื่องนี้ที่สำคัญมากเลยนะครับว่าอย่ารับของ
ว่าเดี๋ยวจะกิน
<laughs> กินจากคนแปลกหน้า
ใช่คนแปลกหน้า อารมณ์เหมือนเรื่องของแขกของหนังไทยที่ดูไปก็จริงๆคือเรื่อง
เออ พี่โก้ทานข้าวหลาม
<laughs> เที่ยวไปหยิบกินอะไรของคนแปลกหน้ามันเหมือนเป็นยาสั่งใช่ไหมฮะมันเหมือนแบบปุ๊บอะไรที่มีมนต์ดำแสงมาแทรกมาที่ในหนังว่าพูดถึงว่ามนต์ดำ
ใช่ ทีนี้ลูกสาวไม่รู้ไม่มีในตัวอย่างป่ะพี่โอไม่ได้ดูตัวอย่างนะเพราะว่าพี่โออยากจะได้อรรถรสเต็มที่ตอน
อืม ตั้งแต่ต้นเรื่อง
ไม่รู้อะไรเลยจะได้อรรถรสแล้วมันก็สนุกอะที่มาติดตามเรื่องเอาเองเรื่องมันลุ้นระทึกอยู่นะครับแต่พี่โก้จะมีหลุดไปนิดนึงจะไม่ดูไปหน่อยนึงใช่ไหมครับ
<laughs> มีภาพตัดเป็นระยะแล้ว
มันโหดใช่ไหมมันโหดเกิน
ฮะเอาไว้ภาพตัด <laughs> ว่าไม่รู้คืออะไรก็มีภาพตัดบ้าง
ภาพมันโหดเกินไป โหดมันเป็นความโหดที่พี่โอไม่ชอบโหดรังแกผู้หญิงรังแกเด็กแบบนี้พี่โอไม่ชอบ
อืม
แต่ว่าถ้าตอนจบมันไม่เป็นอย่างในเรื่องนี้นะพี่โอจะเกลียดมันไปเลยแบบเรื่อง The Mist หมอกมฤตยู
อันนั้นคือไร้สิ้นซึ่งความหวัง
ไม่แล้วก็อีกเรื่องนึงหนังยุโรปจำสัญชาติไม่ได้แล้วเพราะพี่โอเกลียดมันไม่ท่องจำอะไรเลยเรื่องแต่ยังจำชื่อ
อืม
Speak No Evil เมื่อ
อ๋อ
นั่นเรื่องของคนที่ยอมจำนนทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาจริงๆเรื่องนี้เปิดมาตอนแรกๆผมก็คิดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคือแบบอยู่ๆเป็นเจอคนแปลกหน้าแล้วเราหมดแต่เกรงใจเขาเข้ามา
ถ้า แล้วคือถ้ามันไปทิศทางนั้นพี่โอจะขยี้หนังเรื่องนี้เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่มันเหมือนอารมณ์ว่าเราหมดแต่เกรงใจเขาโดยที่เขามาเข้า
แล้วก็ยอมไปทุกอย่างแล้วถามว่าทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้เอ้า
เข้ามา ก็คุณให้ทำ
ก็คุณให้ทำ
นั่นแหละคำนั้นนะอธิบายหมดทุกอย่างเลยหนังมันต้องการขยี้เรื่องคนเกรงใจคนเกินไป
แต่เนี้ยมันยังมีธีมของมันเรื่องของครอบครัวเรื่องของพ่อรักลูก
อือฮึ
ว่าแล้วพระเจ้าคืออะไรซาตานคืออะไร
ใช่
อันนี้ยังตอนจบถ้าไม่จบแบบที่พี่โอพอใจขึ้นมานะพี่โอคงจะให้เรื่องนี้ตกแบบ Speak No Evil อันนั้นบางคนก็ให้10เต็มแต่พี่โอไม่รับไม่ได้
เขาไปให้ 10เต็มกับบรรยากาศกับอะไรพวกนี้แต่ผมมองแล้วก็นั่นแหละดูแล้วก็อึดอัดเหมือนกัน
คือลักษณะพี่โอจะไม่ชอบหนังประเภทที่ดูแล้วจิตตกดูแล้วดิ่ง นะครับ
อืม
มันไม่ได้ให้อะไรกับผู้ชมมันคือหนังสะท้อนสังคมประเภทว่าดูแล้วปลงอ่ะ
อืม
มันไม่ทำให้โลกดีขึ้น ถ้าดูแล้วมีกำลังใจดูแล้วมีพลังบวก
สุดท้าย สุดท้ายสุดท้ายกลายเป็นเรื่องนั้นเดี๋ยวกลายเป็น spoil สุดท้ายกลายเป็นเรื่องนั้น ตัวโกงก็ลอยนวลหนังแบบอย่างนี้มีหลายเรื่องนะประเภทตัวโกงก็ลอยนวล
เราไม่ spoil เรื่องที่เราคุยนี่ไงเรา spoil เรื่องอื่นได้
ใช่ใช่ แต่เรื่องนี้มันไม่อย่างนั้นมันทำให้เราโอเคมันสะสมกับที่มันทำ
ฮะ ครับ บรรยากาศอีกเรื่องนึงที่พี่โอนึกถึงคือร่างทรง
<laughs> อืม
เพราะเป็นเรื่องของมนต์ดำแล้วก็มีบรรยากาศป่าๆแล้วก็มีการสะกดจิตหมู่อะไรประมาณนี้
อืม
มัน มันบรรยากาศสนุกอย่างนั้นซึ่งถ้าตามที่เราบรรยายนะครับถึงเราจะไม่ชอบแต่ถ้าคุณผู้ชมฟังเราบรรยายแล้วรู้สึกเอ้ยแบบนี้มันถูกลักษณะถูกเทส ของเราก็เชิญไปดูคุณผู้ชมอาจจะชอบก็ได้
ก็อย่างที่บอกเขา
แขกทั้งโรงเขาก็ชอบนะ
ใช่ใช่ก็อย่างที่บอกเขาทำได้ดีในเรื่องของการสร้างบรรยากาศ
อืม
สร้าง เรื่องสร้างอะไรเงี้ยโอเคหมดเลยเพียงแต่เราอาจจะติดในเรื่องของเหตุผลบางเรื่องเฮ้ยทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนั้นมันดูแล้วไม่สมเหตุสมผลแต่บรรยากาศของเรื่องอะได้อยู่
ครับ แต่ ถ้าเราหาคือถ้าเราชอบนะเราหาเหตุผลมาสนับสนุนเองก็ได้ อย่างที่เราบอกว่าสาเหตุที่พ่อสู้ได้
<laughs>
ครอบครัวนี้เขาตั้งใจจะสู้ตอนแรกพี่โอก็เซ็งเมื่อไหร่มันจะสู้เมื่อไหร่มันจะคิดได้ว่านานเหลือเกินมัวแต่พ่อก็นั่งซึมแม่ก็นั่งซึม
ทั้งเรื่อง
จะไม่สู้เหรอจะ speak no evil ใช่ไหมอะไรเงี้ย
เหมือนกับตอนแรกเหมือนกับอารมณ์ว่าเชื่อว่าซาตานจริงๆไม่อยากจะสู้คงสู้อะไรไม่ได้แล้วและทั้งที่อุตส่าห์ชมกับพี่โอ๊ตนะตอนดูว่าโอ้ยเป็นหนังอินเดียเรื่องแรกที่ปูน้อยมากปกติหนังอินเดียอย่างน้อยๆกว่าจะเข้าเรื่องอย่างน้อยต้องมีครึ่งชั่วโมงขึ้นไป
เออ อืม เข้าเรื่อง นี่พอเข้าเรื่องปุ๊บแช่อยู่ตรงนั้นเลย
<laughs> ใช่ใช่
แช่อยู่ตรงนั้นเลยตอนแรกก็ว่าเอ้ยลูกสาวจะไปเที่ยวกับเพื่อนอ้าวไม่มีว่ะลูกสาวจะไปเที่ยวกับเพื่อนไม่มีอ้าวจะไปไหนต่อไม่ไปอยู่สรุปอยู่บ้านหลังเดียว
ผมอยากจะพูดอย่างนั้นแหละ โอ้ยดีเว้ย ไม่มี ซึ่งปกติของหนังอินเดียน่ะจะปูเรื่องนานประมาณ20-30อย่างดิชยามที่บอกว่าโอ้โหเรื่องนั้นปูเกือบชั่วโมงเลยนะแต่พอเข้าเรื่องปุ๊บนะเดินหน้าอย่างเดียวเลยเอามันอย่างเดียวเลยแต่เรื่องนี้เข้าเรื่องเร็ว
ครับ ฮะแล้วนิ่ง
แล้วก็หยุดอยู่
<laughs> นิ่งมันนิ่งนานมากนิ่งนานจนเกือบพี่โอเกือบจะไม่ชอบแล้วนะครับแต่ก็ยังดี
เออ แต่ก็ยังโอเคว่าหนังมันสามารถจบรวบลงได้กับเวลาที่น่าสนถ้าหนังเรื่องนี้เหมือนหนังอินเดียทั่วไปนะตายเลย
พอดีกับเวลา 3 ชั่วโมง
ตายเลย
แต่ก็ไม่มี musical ไม่มีเอาผีมาเต้นไม่มีอะไรนะ
เออไม่มีไม่มี
คือมีเพลงประกอบนิดเดียวนะครับแต่เพราะดี
มีเพลงเปิดเรื่องนิดหน่อยแค่นั้นเองซึ่งก็เพราะดี
เพราะดีน่ากลัวดีนะครับคล้ายๆแบบว่าอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปก็สนุกความชอบของพี่โอตอนแรกๆเนี่ย
ใช่ใช่โอเค
ตอนแรกๆพี่โอว่าจะให้ประมาณไม่เกิน6 เต็ม 10ก็ ให้ ความบรรยากาศให้การแสดงนอกจากการแสดงของคุณพ่อตัวโกงลูกสาวลูกชายแม่ดีหมด
อือฮึ ใช่อย่างที่บอกฮะบรรยากาศกับการแสดงนักแสดงโอเคยอมรับหมดเลยติดที่บทอย่างเดียวแค่นั้นเองที่เราอาจจะขัดใจเราแต่
นะครับ ดีหมด ฮะ ให้
ความสนุกของคนอื่นอาจจะสนุกก็ได้
ครับ ให้ค่าวิชาของทีมงานด้านภาพด้านเทคโนโลยีการตัดต่อเขาตัดต่อเจ๋งจริงนะเขาถึงกับขนาดว่าในเรื่องมันมีการตัดต่อเสียงและภาพ
<laughs> อ่าอ่า
ให้เราโชว์ให้เราดูด้วยว่าขนาดเด็กแค่นี้ยังทำได้แสดงว่าทีมงานเก่งถึงขนาดสร้างสรรค์สิ่งที่อยู่ในเรื่องได้
เออตรงนี้ดูแล้วก็ชอบอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าเด็กสมัยเนี้ยสมัยเราเนี่ยยังเล่นตุ๊กตาตุ๊กตุน
อืม
เด็กสมัยนี้นั่งตัดต่อวิดีโอนั่งต่อเสียงดูแล้วโอ้โหอึ้งเลยไอเรานี่ยังตัดต่ออะไรไม่ค่อยจะเป็นอยู่เลยแต่เด็กสมัยนี้นี่ยอมรับเลยว่าโอ้
อืม นะ ครับ
ใส่เข้ามาได้ถูกจริงๆเลยว่าหนังอินเดียหนังอินเดียหนังอินเดียเราหลายหลายคนอ่ะอาจจะมองว่าอย่างที่คุยกันตอนต้นเรื่องว่าเอ้ยหนังอินเดียสมัยนี้มีแต่ร้องเพลงข้ามภูเขาหรือเปล่าเขาไปไกลแล้วนะ
ครับ อืม อืม
ไกลกว่าเราเยอะ
ครับแล้วสรุปพี่โก้ชอบหรือไม่ชอบพี่โอบอกคะแนนยังพี่โอให้7 เต็ม 10
<laughs> อืม
นะครับ เท่ากับค่าเฉลี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ชอบเท่านั้นนะครับเพราะพี่โอไม่ชอบหนังที่มันดิ่งหนังทำร้ายเด็กทำร้ายผู้หญิงนี่ไม่ค่อยชอบในตรงนี้
ออกไปทางเฉยๆของ
แล้วก็ ยังขาดเหตุผลแรงจูงใจแรงผลักดันของตัวซาตานตัวโกงว่ามันทำทำไม
อืม ใช่ใช่
นะแล้ว
มันบิ้วมาดีบรรยากาศมาดี
ก็ตัวพ่อตัวแม่ที่คิดช้าทำช้าแล้วถึงจะมาเฉลยว่าสาเหตุที่ช้าเป็นเพราะว่ามัวคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเฉลยออกมาแล้วมันก็ไม่มันไม่ว้าวเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ มันไม่ make sense เท่าไหร่
อ่า
ก็นี่แหละที่ผมบอกว่ามันขาดคือขาดความ
ครับ
สมเหตุสมผลของแรงจูงใจของที่มาที่ไปแต่ว่ามันสร้างบรรยากาศได้ดีนักแสดงก็ได้ดี
ครับ แต่ถ้าไม่ใช่หนังอินเดียคือถ้าไม่ได้ทำสมบูรณ์ขนาดนี้อาจจะคะแนนต่ำกว่านี้
ใช่ใช่ใช่โอเคก็ถือว่าโอเค
ครับ พี่ก็คือมือสองมือหรือคว่ำหรือยังไง
เฉยๆแล้วกันใช้คำว่าเฉยๆไม่ได้แย่นะฮะแต่ว่าเฉยๆคือมันไม่ได้ทำให้เราว้าวอะไรขนาดนั้นแต่ก็ชอบในที่ว่าสร้างบรรยากาศทำให้ดูเหมือน
อ่า ครับ
คือเขาคุมโทนดี
ครับ
เขาคุมโทนดีดูแล้วแบบขึงขึงขังอะไรแบบดูดีเออท่านจนจบเลยก็โอเคจนเฉลยก็โอเคหมดแต่ว่าอย่างที่บอกมันไม่
อืม
make sense บางอย่างมันทำให้เราไปไม่ถึงจุดหมายที่เราเออเฮ้ยมันน่าจะลุ้นมันกว่านี้นะมันน่าจะ
ครับ อืม
มันอุตส่าห์เปิดเข้าเรื่องเร็วแล้วนะมันน่าจะเข้าเรื่องปุ๊บเหมือนหนังอินเดียทั่วไปสตาร์ทติดแล้วไปเลยอันนี้เข้าเรื่องปุ๊บ แชร์ <laughs> นั่นแหละมันติดตรงนั้นมันทำให้แบบสมาธิบางช่วงหลุดไปเลยก็มีหลุดไปเลยมีวูบมีอะไรแล้วมันรอบดึกด้วยเอ้ยทำให้
ครับ อ๋อ แต่สำหรับพี่โอคือก็เราจ่ายพอดีกับเวลา
อืมใช่ใช่ใช่
มัน
มันได้มันได้มันได้
มันไม่น่าเบื่อแต่ว่าภาพโหดเกิน
มันได้สัดส่วนกับเวลาที่มันมีพอดี
อืม ครับ
มันจริงถ้าเป็นหนังที่เป็นหนังอินเดียทั่วไปที่มี2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมงแล้วทำแบบนี้นะ
หลับตายเลยนะ
หลับได้เลย <laughs> แต่เออว่าเวลามันมาน้อยมันเลยกลายเป็นเหมือนดูกระชับพอดีโอเคฮะก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งไม่
<laughs> ครับ ก็ ครับ
ได้ว่าแย่แต่ว่าไม่ว้าวนะเป็นหนังอินเดียหนังอินเดียถ้าเจอเรื่องดีนี่คือดีเลยฮะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
ใช่ครับว่าดีเลย
สำหรับ Shaitaan นี่พี่โอคงไม่ดูซ้ำถ้าจะให้ซ้ำพี่โอคงดูแค่20นาทีสุดท้าย
<laughs> ใช่
นะครับ
โอเค
ก็ขอบคุณพี่โก้ขอบคุณเมเจอร์ซีเนเพล็กซ์บางกอก BollywoodBangkok
<laughs>
นะครับแล้วก็เมเจอร์สุขุมวิทโดยเฉพาะ
อืม
นะครับก็
เรื่องหน้าน่าจะเป็นเรื่องอะไร
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยเรื่องไม่แน่ใจครับ
ยังต้องรอดูนะฮะหนังอินเดีย
ไม่แน่ใจที่โยดาครับ ไม่ใช่โยดา YODH โยธา ทาทอทงอะโยธาก็คือ
อืม
การประปาการไฟฟ้ากับอะไรไม่รู้แหละ <laughs> โยธามันแปลว่าอะไรอะ
ถ้าเวลาได้เดี๋ยวขอมาดูด้วยอีกคนแล้วกัน
ครับถ้าเวลาตรงกันนะครับก็เราก็จะได้เจอกัน
<laughs> ได้ครับ ครับ
ถ้าไม่ตรงกันก็คงต่างคนต่างดูแล้วแต่ฮะแล้วแต่ว่าเพราะว่าเรากำหนดเวลาล่วงหน้าไม่ได้เรายังไม่รู้โปรแกรมหนังของเขาเลย
<laughs> ได้ได้ ได้ครับอ่ะกำลังดีเวลา
ครับถ้ามีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับแล้วก็
ได้ครับ
ยังไงคุณผู้ชมสามารถคุยกับเราได้ทางคอมเมนต์ขอบคุณทางบ่นบ้าภาษาหนังด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่โอด้วยนะครับที่ชวนมาดูหนังครับโอเคครับขอบคุณครับเจอกันครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ